หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตา พร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหาทุกฝ่ายนะครับ ออกรับบิณฑบาตจากญาติโยม ชาวบ้านแสนสุขและบ้านใกล้เคียงนะครับ บุญเบิกบ้านนะครับ ที่บ้านแสนสุขแห่งนี้นะครับนี่ เด้อ วันนี้ถือว่าเยอะเป็นพิเศษนะครับ ครูบาอาจารย์ที่ออกไปงานเผยแผ่ธรรมะนะครับ จังหวัดนครพนมเดินทางไปตั้งแต่วันที่ 14 มกรานะครับ เดินทางกลับมาถึงเมื่อวานนี้นะครับนี่ เมื่อวานนี้ยังอากาศร้อนนะครับ แต่พอมาถึงวันนี้นี่อากาศเย็นสบายนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พ่อชัยนะครับ เป็นผู้ดูแลพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ใครมาทำบุญใส่บาตรวันนี้ขอให้โชคลาภร่ำรวย ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมา ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อนะครับนี่ วันนี้กล้องเยอะเป็นพิเศษนะครับนี่ <laughs> ทีมงานนะครับ พระปิยสนนะครับ ดูแลงานอยู่ที่วัดนี่นะครับ ดูแลเพจถาวรเจติยมหาวิหารนะครับนี่
ผัวของเมียของ
สาธุ สาธุ ไม่รู้ใครเอาความหนาวมานะครับนี่ พอดีพอดีนะครับ เย็นสบายนะครับนี่ ใครมาใส่บาตรวันนี้ขอให้โชคลาภร่ำรวย ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง อายุยืนยาวนาน คนละ 200 ปี 200 ปีเด้อ <laughs> ถ้าไม่ถึงขนาดนั้นก็ลดมาสักครึ่งหนึ่งก็พอ นะครับ บุญพิเศษนะครับนี่ ที่บ้านแสนสุขนะครับ หลังจากไปร่วมงานปฏิบัติธรรมที่นครพนมกลับมานะครับ ก็จะตรงกับงานบุญกลางบ้านบุญเบิกบ้านนะครับ บ้านแสนสุขนี้นะครับนี่ พระเดชพระคุณหลวงตาก็จะนำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับ ออกรับบิณฑบาตนะครับ อาศัยโยมพ่อชัยนี่นะครับ โชเฟอร์นะครับ โชเฟอร์รถหกล้อนะครับ ช่วยประคับประคองพยุงพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
เบิดครอบครัวลูกหลาน ชาวบ้านแสนสุขเฮาทุกครัวเรือน เบิ่งแยงดูแล
นะครับ เมื่อวานนี้ยังร้อนอยู่นะครับ แต่พอช่วงกลางคืนมานะครับ เย็นสบายนะครับ เหมือนมีเครื่องปรับอากาศเลยนะครับ
ยืมสิ่งยืมของ ซอยการซอยงานเก็บครัว โดยเฉพาะคุณแม่ครัวก็ให้ได้ผลหลายๆ เด้อ ได้ผลหลายๆ
นี่นะครับ แม่ชีแม่ขาวผู้ร่วมชะตากรรมนะครับ ไปปฏิบัติธรรมที่นครพนมนะครับ กลับมาถึงแล้วนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ สาธุ สาธุ
ปรุงอาหาร
นะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยทุกท่านทุกคนเด้อนะครับ โยมที่มาใส่บาตรนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมา ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อนะครับนี่ อากาศเย็นนะครับ เย็นสบายสบายนะครับ ทวยเทพเทวดามาติดเครื่องปรับอากาศให้นะครับ
ตลอด
ไม่ร้อนนะครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้เดินทางมาแต่นครพนมร้อนเหลือเกินนะครับ
ในสายธรรมศรัทธาญาติโยมนอกจาก
ได้คุณโยมอรนุชนะครับ ให้บริการถวายความสะดวกรถทัวร์สองชั้นนะครับ ให้ครูบาอาจารย์และแม่ขาวแม่ชีเดินทางกลับมาโดยสวัสดิภาพนะครับนี่
นี่มีฮอดคุณแม่ชีเพิ่นได้เพิ่นมาร่วมบุญนำนี่
แม่ยังหวนยังหนุ่มเหมือนเดิมนะครับนี่
ของครอบครัวนะ ร่วมบุญ
นานแล้วนะครับ
ทุกอย่าง
ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนาวัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ สุดท้ายและท้ายสุดแล้วนะครับนี่
100 บาท คุณแม่ประยง พุทธขิง ของครอบครัวลูกหลานนี่ก็ 300 บาท นายประดิษฐ์ พุทธขิง 100 บาท คุณแม่บุญยืน พุทธขิง พร้อมลูกหลาน
ไม่รู้ใครนะครับนี่
ก็ 500 บาท
จำได้แต่แว่นตานะครับ
สิทธิการพร้อมครอบครัว
ไม่รู้หายป่วยหรือยังนะครับนี่
100 บาท คุณแม่
หลวงปู่เชื่อมนะครับ
อุตสาหจิต
แข็งแรง สุขภาพแข็งแรงดีนะครับนี่
ครอบครัวก็ 100 บาท
ไม่รู้ใครนะครับนี่
งามชู
ทวงแต่กันอยู่เรื่อยเลยนะครับ
ญาติ
ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เมตตาออกรับบิณฑบาตโปรดญาติโยมนะครับนี่ เป็นภาพที่งดงามนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระอาจารย์วิเศษนะครับ ผู้ไปร่วมชะตากรรมประพฤติปฏิบัติธรรมด้วยกันนะครับนี่ เพิ่งจะเดินทางกลับมานะครับ พระอาจารย์วาทิตนะครับนี่
แม่ชีสายพิณ
ตัวเล็กแต่เสียงดังนะครับ อันนี้อุปัฏฐากพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
100 บาท นอกจากนั้นก็แม่ชีกิฟต์ นวลแย้ม นี่คุณแม่ชีเพิ่น
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ครูบาอาจารย์นะครับนี่ พระอาจารย์จรูญนะครับ มหาจรูญนะครับนี่
นะปัจจโย โหตุ นอกจากนั้นก็ญาติโยมทำบุญนำ
สุขภาพแข็งแรงดีบ่ครับนี่ครับ
หน่วยการ
นะครับ หลวงปู่นะครับ หลวงปู่จอมขยันนะครับนี่
ดูแล
แข็งแรงนะครับ
ดูแลบัญชีเพิ่นก็รับโมทนาบุญ
นะครับ แซวแต่ครูบาอาจารย์เรื่อยนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อนะครับ
บิณฑบาตเข้ามาแล้วก็นิมนต์ครับ นิมนต์ขยับมานะ
พระอาจารย์ถกลเกียรตินะครับนี่ มีรูปเดียวที่ไม่หนาวนะครับ คือห่มผ้าห่มมาแต่ว่าบ่หนาวเนาะ นะครับ แซวแต่คนอื่นอยู่เรื่อยแล้วนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เมตตาออกรับบิณฑบาตโปรดญาติโยมนะครับนี่ เด้อ บางรูปบางองค์นะครับ ก็เดินทางมาประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับ เข้าปริวาสกรรมที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับนี่ นะครับ บางรูปก็อยู่ประจำประจำนะครับ นี่ครูบาอาจารย์ที่เดินทางกลับมานะครับ
ครูบาอาจารย์นะครับ ตรงนี้
เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
นะครับ เป็นเขตพุทธาวาส เพราะฉะนั้นก็นุ่งห่มผ้าเฉวียงบ่านะครับ
นะครับ เหลือสามเณรไว้หนึ่งเณรนะครับเนี่ย
บิณฑบาตมาแล้วก็เปลี่ยนผ้าเป็นห่มเฉวียงบ่า
นึกว่ากลับมาแต่นครพนมเณรจะไม่เหลือแล้วนะครับนี่ ยังเหลืออยู่นะครับ หนึ่งเดียวของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ สามเณรนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นหลวงปู่หลวงตา เป็นบูรพาจารย์
ครูบาอาจารย์เป็นร้อยนะครับ แต่ว่าจั่วน้อยนะมีเพียงคนเดียวนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ช่วงเช้าๆ วันนี้เด้อ ที่บ้านแสนสุขนะครับ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
ตะโลวัน เพิ่นได้บอกสู่ฟังว่าหลวงปู่พระธรรมทิติญาณ
คุณพ่อสวัสดิ์นะครับนี่
ประมาณ 2
นะครับ ปีนี้ต้องใช้เก้าอี้แล้วนะครับ คุณพ่อนะครับนี่
แม่แต่ถ้าไหนว่าเราถึงไหนนี่ ไร่ละพัน
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
2,000 บาท
บุญประจำปีของบ้านแสนสุขนะครับ แต่ว่าต้องรอครูบาอาจารย์ที่ออกไปงานเผยแผ่กลับมาก่อนนะครับ ค่อยจัดงานได้นะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
เป็นหม่องฮ่วม หม่องทำกิจกรรมภายในหมู่บ้าน
นะครับ มีอีกกล้องหนึ่งนะครับ พระปิยสนนะครับ ทีมงานนะครับ มาถ่ายภาพนะครับ
ขอบคุณหลวงตาเพิ่นเคยปรารภให้ฟังว่าแต่ก่อนบ่ได้มีวัดบ้านเก่าบ่อ วันพระ
หลวงพี่อ้วนนะครับนี่
คณะสงฆ์
หลวงพี่แมนนะครับ
ก็จะนี่ออกมา
หลวงพ่อเณรนะครับนี่ เณรรูปสุดท้ายนะครับ